This or That กับเชอและโคนันค่ะ
โมริโคโกโร่กับโมริรัน
โมริรัน เนอะ <laughs>
โมริรันกับโซโนโกะล่ะ
ก็ยังโมริรันอยู่ ถูกไหม
โมริรันกับเฮจิ
โมริรันดีกว่า
โมริรันกับองค์กรชุดดำ
อุ้ยโมริรันอยู่แล้ว ถูกไหมเย้
โมริรันกับไฮบาระ
ใครดีอะคนนั้นใครดี <laughs> รันค่ะ
โมริรันกับด็อกเตอร์อากาสะ
ก็ยังรันอยู่นะ
แล้วถ้าเป็นรันกับผู้หมวดทาคางิ
ยังรันอยู่ดีกว่า เออ
แล้วถ้าเป็นรันกับสารวัตรยามาโตะคันชิเกะ
เฮ้ยเขาเท่มากเลยนะ แต่ว่าไม่ค่ะว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาคยี่สิบแปดนี้รันเท่มากเหมือนกัน
แล้วถ้าเป็นรันกับโมโรฟุชิทาคาอากิ
อืม น่าจะรันอยู่
แล้วถ้าเป็นรันกับอามุโร่โทรุ
มันก็ยังต้องรันเนอะ
แล้วถ้าเป็นรันกับโคนันล่ะ
ไปดูไปดูไว้เนอะ เลือกรันค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นรันกับชินิจิล่ะ
เลือกไม่ได้ โอ้ยต้องเลือกเหรอว่าบ้าบ้า ชินิจิค่ะ
แล้วถ้าเป็นชินิจิกับจอมโจรคิดล่ะ
ชินิจิค่ะ
แล้วถ้าเป็นชินิจิกับซูบุราอิมาโดโกะล่ะ
ก็ยังเป็นชินิจิอยู่ เออ
งั้นตัวละครในดวงใจของพี่จิบังก็คือคุโดชินิจิ
เย้ ฝาก ConanTheMovie ด้วยนะคะ ภาคที่ ยี่สิบแปด ปริศนาภาพติดตามมรณะ รับรองว่าสนุกมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนตอนนี้รายได้ถล่มทลายมาก ๆ เป็นพันล้านกว่าเยนแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นที่ไทยเราได้ดูพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูในโรงภาพยนตร์กัน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ